ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอีกนี่คนนึงครับ จัดไปครับ ว้าบ กระสุนตอนนี้มันเริ่มสวยขึ้นเรื่อยๆเลยนะโอ้ดูดีมากๆครับเซตเล็กครับ ล็อกไว้ครับ นี่ไงดู พอเล็กวิ่งไม่ได้มันก็เจ็บเปล่า เฮ้ย Revenant โอ้โหเนี่ย Revenant จะเอาอะไรอ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาเล่น test server กันเฮ้ยโดยใน test นี้ครับผมจะเล่นเจ้าอนาเซอร์เลยซึ่งเจ้าอนาเซอร์ใน test นี้มันดูดีเลยนะตอนนี้อยู่ที่เลเวล1 Mark 3นะครับผมหรือว่าเลเวล25ใน test server เลือดอยู่ที่ 300,000 ครับ speed พื้นฐานอยู่ที่55ไมล์และ damage จากความสามารถ 7,500 เฮ้ยปืนกลที่อยู่ในตัวของมันนะ damage 7,500 เว้ยเฮ้ยยิงรัวมากๆเลยนะและเป็นกระสุนเจาะเกราะด้วยแถมยังทำให้ศัตรูไม่สามารถฮิวเลือดได้โดยอาวุธที่มาก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับผมตอนนี้แมชราเนี่ยหรือว่าเป็นอาวุธขนาดกลาง damage อยู่ที่ 1,500 ยิงที่ 500 เมตร reload 5 วินาทีครับผมและเอฟเฟกต์ตั้ง 10 วินาที 10 วินาทีเดี๋ยวผมว่าอาจจะดูเวอร์ไป <laughs> แต่ก็อย่างว่าใน test server เนอะสำหรับบาซิเลียสครับผม damage อยู่ที่ 2,000 ครับยิงที่ 500 เมตร reload 5 วินาทีแล้วก็เอฟเฟกต์10 วินาทีเช่นเดียวกันโดยนักบินครับผมจะทำให้เจ้าอนาเซอร์เนี่ยยิงไททันแรงขึ้น 15% ครับแล้วก็จะทำให้เวลอสแมชเชล่าบาซิเลียสเนี่ยยิงแรงขึ้นอีก 15% โดยในครั้งนี้ครับผมจะลองเล่นกับเจ้าลาวาเจอร์เลยเฮ้ยอันเนี้ยคราวก่อนไม่ได้ลองครับผมคราวก่อนเป็น Pathfinder คราวนี้ลาวาเจอร์น่าจะ work ตั้ง 5 กระบอกแน่และนี่บาสกับบูมครับผมใช้กับเจ้านาเซอร์และแน่นอนเซตนี้ครับมีเจ้าเลเวแนนครับติดมาหน่อยจริงๆก็ไม่ค่อยได้อยากเล่นมันหรอก <laughs> พูดไปได้โถ่ น่าสงสารเลเวแนนแล้วก็นี่ครับผมเลเวแนนใช้ Hammer Cudgel ครับไปครับเพื่อนๆพาเจ้าหุ่นทั้ง5ตัวนี้ลงสนามมาดีกว่าเจ้าอานาเซอร์ใน test นี้จะเป็นยังไงบ้างครับอาวุธใหม่น่าจะโหดน่าดูเลยนะไปกันเลยว้าวถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลยเปิดด้วยอนาเซอร์ก่อนนะครับผมไปกัน let's go ให้อันนี้อะไร โอเคอย่าลืมนะอาวุธเราอ่ะ600เอ้ย500 เมตรสิ <laughs> แหมจะทวนความจำยังลืมเลย ไอ้บ้า โอเคตัวนี้ครับ ดูเฮ้ย ได้ไหมอ่ะไม่ได้ครับผม ก็ถือว่าเข้าเยอะอยู่ครับ โอเคสาวเสริมไม่ต้องเอาหรอกแล้วใน test server นี้เว้ยไม่มีไอ้จรวด600เว้ยเฮ้ย ว้าวเฮ้ยติด แล้วจะขึ้นมาทำอะไรเนี่ย ไปครับ นั่นแหละนั่นไง เฮ้ยโจ๊กจัดไปครับผม มาดิก็มาดิเดี๋ยวนะ เฮ้ยบักโจ๊กอันนี้นี่เข้าดี <laughs> เดี๋ยวรอก่อนครับ ไอ้นี่นะ จัดมา เฮ้ย เราไม่มีเจาะโล่นะเนี่ย แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันก็ไม่เท่าไหร่นะเดี๋ยวนะ เฮ้ยเพื่อนเรา โว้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 เรียบร้อย assist ครับ เฮ้ยนี่คือแบบกระสุนตอนนี้มันเริ่มสวยขึ้นเรื่อยๆเลยนะโอ้ดูดีมากๆครับเสร็จลงก่อนลูก มันมีไอตัว sniper จิ้มเราเมื่อกี้ทีหนึ่งเราเห็นนะ โอเค ว้าว แอบก่อนแอบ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 อือหือ อ้าวเพื่อนเรา2 1ครับ มาเราบินขึ้นมาครับ โอเค จัดไปครับดูดิซืบโอ้โหยิงโคตรมันน่ะ เดี๋ยวกันนะเราต้องขยับขยับมาเฮ้ยเสายังไม่ได้เลยนี่วา จัดไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยจัดมา นี่แหละเอาดีเอาดีหายตัวก่อนครับ2 1ครับไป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  อุ้ย phase shift ไม่ใช่ phase shift ดิมันหายตัวได้ครับ2 1จ้า โอเคเราบินก่อนป่ะ เอ้ยเอ้ยเฮ้ยมันบินมันบินบิน ก็เอาดิมาอานาเซอร์ลงมาครับ อุ้ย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 จัดดิครับ โอ้โหเอาไปก่อนเอาไปก่อน เฮ้ยไอ้งูเนี่ยใช่ไหม ว้าวฮิวเลือดก่อนครับ นี่ไงนี่คือขนาดอาวุธในตัวอย่างเดียวเฮ้ยโคตรแรงอ่ะ ตัวนี้ครับ โอ้เฮ้ยอ๋อย Revenant ดิเดี๋ยวมันว้ามาไม่ถึง <laughs> โอ้ยไอเคโคตรถึกอ่ะถ้าเกิดไม่มีเจาะโล่นี่เราจะจัดการไอเคยังไงวะเนี่ย ใช่ป่ะ เออยากนะเอาจริง หายตัวหายตัวจัดไปครับ นี่ไงยิงตูดมันยังไงเรา <laughs> เฮ้ยดูดีว่ะ2 1ครับ จัดมาดูดิโอ้โหให้เกือบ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 เราจะต้องแอบก่อนครับ เฮ้ยผมว่าในเทสเนี้ยมันดูดีขึ้นนะเออ ไม่ได้เวอร์ไปแต่ปืนมันก็แรง <laughs> ปืนมันก็แรงจริงๆแหละ โอเค นิวตันเหรอ2 1ครับบินครับ อุ้ยบินติด ติดเลย โอเคเดี๋ยวก่อนนะเราต้องขยับขยับมาก่อนนะ3 2ครับ แล้วเราจะมีวิธีจัดการในพวกหายตัวได้ยังไงวะเนี่ย โอเคเราแอบครับนี่ไงไอตัวนี้โอ้โหเสร็จเลยเสร็จเลยอะไรเนี่ยเฮ้ย อะไรวะอามิด <laughs> เกือบลืมชื่อ โอเคมาดิมาดิก็มาดิลงมาลงมาจ้า บินครับ เฮ้ย Revenant โอ้โหเนี่ย Revenant จะเอาอะไรอ่ะ โอ้โห สุดๆอ่ะ Revenant อ่ะ ไม่ได้เรื่องสุดๆ <laughs> นี่คือตัวเดียวเลยเว้ยนาเซอร์ตัวเดียวเลยเว้ยสุดเกินว่ะ แล้วก็นา reload แป๊บหนึ่งครับอุ้ย สวยแล้วนั่นไงมอนโดนแล้วล่ะ เสร็จเลย นี่คือตัวเดียวเลยนะเพิ่งจะ จบเนี่ยนะ เราจะเอายังไงดี โอเคครับผม อานาเซอร์600ครับ ล็อกเป้าก่อนอ้าวบินครับ โอเค จัดมารู้สึกว่า จุ๋มเฮ้ยไม่เข้าเลยอ๋อไม่เข้าเลยเหรอ ฟาบเข้าไปครับ ชับโห เฮ้ยจะ600นี่ก็เบาไปเบาไป ไหนอะดูดิดูดิ ฟาบเออว่ะ เบาจริงเบาจริง จะรอดไหมอะเฮ้ย เร็ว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 ไม่รอดจ้ะเราไม่รอดจ้ะเฮ้ยไม่เข้าเลยอ่ะ โอ้โห จะรอดหรือจะรอดหรือมาดิ นั่นไงนั่นไงเร็ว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 เอาไปอีกครับ เฮ้ยแอตลาสมาแล้วโอ้โหเสร็จกัน แหม เฮ้ยนี่ เอาเป็น นี่ครับผมลาวาเจอร์ครับหายตัวก่อนครับ โอ้โหเฮ้ยไม่ได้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 เฮ้ยยิงคนอื่นสิโอ้ยนั่นไงนั่นไง ว้าว เฮ้ยอ๋อไอ้นี่นะ เราจะต้องนี่ครับเปิดด้วยนี่เลยลำโพงครับ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไปครับไปครับไปครับ ว้ามาใกล้ๆจ้ะเฮ้ยโอ้โห นี่ไงแตกกลางอากาศ เฮ้ยจะรอดเหรอวะเอาจริงเลยวันนี้มันใช้ได้ไหมอะ ใช้ไม่ได้เลยเหอะโอเคอันนี้น่าจะเป็นสกายลอสใช่ป่ะ ไปครับลองดู โอ้โหไม่เข้าเลยครับหายตัวก่อน โอเคเร็ว reload นานเสร็จป่ะแตกดิเออ ว้าว เนี่ยแป๊บนึงจะหมดแล้วเนี่ย skill เนี่ย โอเคไอ้นี่อะไรไอ้เคครับ เดี๋ยวนะเราจะต้องไปหาตัวใกล้ๆครับไปตัวนี้แล้วกัน แล้วคือมันว้าไปตรงหน้าเว้ย เดกอนครับ โอ้โหโลกคนหนาเลย สวยแล้วสวยแล้วอามิดมาครับอามิดมาครับ โอ้โหเสร็จเลยเสร็จเลยครับไปก่อนมีตันมีตันมีตัน ว้ามาครับเฮ้ยหายตัวอีก ไอเดกอนก็เอาจังเว้ยเฮ้ย สักหน่อยเหอะสักหน่อยก่อน <laughs> โอ้โหไอ้นี่หายตัวไม่เลิกให้ปิดโลป่ะปิดโลป่ะเร็วเร็วเร็วหิวหิวหิวมาดิปิดโลแล้วครับ โอ้โห เฮ้ยหนักหน่วงเฮ้ยเกมอาจจะพลิกกลับมาก็ได้นะ2ครับ1ครับ นั่นไง เร็ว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 ระเบิดป่ะระเบิดป่ะไม่ระเบิดว่ะสุยสุยอะไรวะเนี่ย โอเค ยกขึ้นมาครับ เซต Titan Slayer ไปอุ้ยนิวตันก็ดูดี <laughs> เอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บปวดปะล่ะ ว้า อันนะเฮ้ย จบเถอะ ดูสกอร์ดีกว่าครับผมว้าวนี่ครับผม10 ล้าน10 kill อ่ะโอ้โหเฮ้ยเพื่อนเรา11 ล้านเลยเหรอ <laughs> โอเคเขามีอะไรวะไอ้นี่อะไรอ่ะ โผล่ไหมเห็นก่อน เฮ้ยเล็กครับ แต่ถ้าเกิดเล็กเนี่ย ล็อกขาได้ก็จบนะเอาจริง โอเค ค่อยๆไปครับเขาจะโผล่มาปะ ไม่น่าโผล่ว่ะ เฮ้ยไอ้นี่ครับดาบครับ เราไม่มีเจาะโล่เลยอ่ะ ปิดโล่ก็ไม่มีให้เราเล็กครับ ล็อกไว้ครับ นี่ไงดูพอเล็กวิ่งไม่ได้มันก็เจ็บเปล่า <laughs> กัดก่อนกัดก่อนเรียบร้อยไปครับ เฮ้ยและไอ้นี่อะไรอะไรอะไร หายตัวครับอนาเซอร์เลย อ้าวอ๋อมันยังหายตัวอยู่มันยังหายตัวอยู่เร็ว บลายครับผมโอเคเรานี่ก่อนนะเราหายตัวก่อน ไม่มีตาทิพย์กันนะดีโธ่อุ้ยอุ้ยนี่ดาบดิ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไอ้นี่คนนึงครับ จัดไปครับว้าบ หวานเจี๊ยบอุ้ยอุ้ยข้างบนหัวเราข้างบนหัวเราอยู่ไหนโอ้ยโอ้ยอยู่ไหนเนี่ยเอ้ยมีเพื่อนมาช่วยอนาเซอร์ครับอนาเซอร์เวอร์ชันบินอยู่ ล่วงว่ะ นี่แหละนี่แหละเฮ้ยไม่ล่วงไม่ล่วงไปครับผมเราหายตัวก่อนนะ ว้าวว้าวเฮ้ยไอเคมาว่ะ โอ้ยโอ้ยช็อตช็อตไหนมันอยู่ในระยะของมันไง เคโล่หมดยังโล่หมดยังหมดแล้วครับจัด โอ้โห เสร็จเลยอุ้ยดาบดาบแนนแนนแอนดาบเอาแนนก่อนครับ เอาดิเอาดิเอาตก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 นิดเดียว โอ้โหมันว่ะโอเคเราไปลุยเลยครับอนาเซอร์ครับ แนนเราไม่แคร์ <laughs> เพราะรู้อยู่แล้วว่ามันอาจจะไม่รอด เซตดิเซตดิโอเค ลงก่อนครับเพื่อน ไปให้แนนบ้าแนนบ้าจะว้ามาหรือเปล่า โอเคเฮ้ย9-6เหรอ ทีมเราตามเหรอ โอ้โอโอ้โออะไรเนี่ยอะไรกระโดดมา2ครับอ๋อนาเซอร์ครับ แนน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  โดนดิเรียบร้อย <laughs> โอ้โห เร็ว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 มันลงพื้นแล้วมันลงพื้นแล้วครับมันลงพื้นแล้วครับเฮ้ยตัวนู้นเราเจอครับ อือหือ ไปไปไปเฮ้ยเฮ้ยโดนกัดก่อนหนุ่ยแรงนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวอนาเซอร์ขึ้นมาโดนบ้างวะเรียบร้อยไปครับ เราเจอตัวนู้นน่ะ ใช่ป่ะ นั่นแหละนั่นแหละโอ้ย บินครับ เรเวนแนนครับไม่ใช่เรเวนแนนว่ะว้าวว้าวว้าว โอ้โหนี่อะไรเราเจอเลยครับ ใช่ป่ะครับไอ้คนหนึ่งครับเฮ้ยหมด เศษไปก่อนโอเค ถือว่าดูดีครับ ลงมาลงมาอันนี้แนนครับ จัดไปดิฟืบเศษ อุ้ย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 มาถึงนี่แล้ว โอ้โห เดี๋ยวนะ อันนี้ตัวอะไรอะอนาเซอร์ป่ะ ยิงไปก่อนเลยครับ ว้าวเราก็เข้าเยอะมากเราเข้าเยอะมากครับ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่ครับ เฮ้ยหายตัวอีกแล้วครับ แป๊บเดียวแหละลูกเดี๋ยวก็โผล่ลงพื้นแล้วก็เสร็จดีครับ ล่วงอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้นี่นะไอ้นี่นะไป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 ลุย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 กันลูก <laughs> ลุยกันเพื่อนแหมมันเรียกลูกตลอดเลยติด ไอ้นี่นะไอ้นี่นะ มาดิมาดิ3 2ครับ เสร็จว่า เรียบร้อยไปบินครับ เสร็จไปอีกคนนึงโอ้โหดูดียิงครับยิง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 ดัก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 ไอ้นู่นอะไรเนี่ย แบ็คเรลเล่ครับ โอ้โหดูดิชุดเดียวเลยกรุบกวบ ซิซาเลยว่ะเฮ้ยไอ้นี่ไครสิสครับ <laughs> ต้องโดนวะวะเฮ้ยเล็กเหรอ โอเค มา โอ้โหเมาเลอร์มา มันมาแล้วมาแล้วเอ้าเอ้าเอ้าแอบก่อนครับแอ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 บไม่เดินกิ้วกิ้วไม่โดนบินครับ โอ้โห เนี่ยดู ว้าวต้องแอบก่อน จัดมาจัดมาหายตัวครับ เฮ้ยเล็กครับผม แสบเลยว่าแต่ไอ้ปืน600นี่ต้องระวังผมว่า โคตรแรงอ่ะ ไปยังอ่ะไปยังอ่ะ ว้าวอีเทอร์ครับ เอาดิเอาดิดูดิ <laughs> โหดว่ะโหดแท้ เร็ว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 มาดักดักหลบไม่มิดนะจ๊ะดักหลบไม่มิดนะจ๊ะ โอ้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 ลงก่อนลงก่อนลูกลงไว้ลงไว้ลงดีๆลงดีๆลงดีๆ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไร เล็กครับ เสร็จ <laughs> โอ้ยอะไรมาข้าง โอ้ยอีเทอร์ครับ อือหือ อือหือบินครับ ได้ป่ะได้ดีได้ดีถอยหลังก่อนครับ อีเธอต้องลงป่ะที่เจอเจาะเกราะดูดิเสร็จเลย ซีซาร์ซีซาร์ครับผม ไอ้นี่รอหันหลังมาให้เราก่อนได้ไหมอ่ะเฮ้ยเจาะโล่ครับ มีปิดโล่ดูดิ ว้าว <gasps> สุดสุด31 ต่อ 16โอ้ยหูย ไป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 เฮ้ยมันดูดีมันว่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่อันนี้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วโอเคเรารอ skill แป๊บนึงครับ โอเคเขาหลบหลังตึกนะเราพยายามหามุมที่หลบให้ได้เยอะที่สุดแหละ ไปครับ นั่นไงนั่นไงไปอีกไปอีกโอ้โห แสบมาก โอเคเราลงบนหลังคานี่แหละที่ของเรา แมลงนะ โอ้โหนี่ออกไม่ใช่แมงปอแล้วผมว่าเป็นพวกต่อแตนต่อยอย่างเงี้ยโหดขนาดเนี้ยนะ ว่ะไม่ใช่แมงปอหรอก เป็นพวกแตนอ่ะ อือหือ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราก็บินได้ป่ะแหม อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เราดักหลังครับไม่ต้องดักแล้ว ไม่มีอะไรให้ดักหลัง <laughs> กลับก่อนกลับที่เดิมของเราก่อน มาเกินไหมเกินไหม34เนี่ย ว้าว โคตรแรง โอ้โห สุดเกิน มาดูสกอร์ดีกว่าครับผมนี่9 ล้าน 2 14 kill เฮ้ยสุดจริงๆว่ะว้าวกลับลงจอดกันดีกว่าครับผมกลับมาลงจอดแล้ว อุ๊ยอุ๊ยลาวาเจอร์ดูดีมาก <laughs> คือเอาจริงๆปืนอันเนี้ยมันแรงนะ มันทำให้ศัตรูไม่ฮิวเลือด <laughs> มันทำให้ศัตรูฮิวเลือดไม่ได้เว้ยและ5กระบอกคือถ้าเกิดเป็นอาวุธที่ไม่แรงพอ ลาวาเจอร์มีอัตราเสี่ยงสูงมากครับผมในการโดนสวนกลับมาเละเทะเละเทะแบบนี้นะเฮ้ยแต่ว่าใน test server Boom Blast Pow ที่ผมลองใช้ยิงแทบไม่เข้าเลยก็ว่าแล้วทำไมใน test server มันหายไปมันโดน nerf หนักเลยนะเอาจริงแต่เจ้าลาวาเจอร์มันก็เลยสามารถรอดมาได้ครับปกตินะเวลาปรากฏตัวปุ๊บโอ้โห600มาใส่หัวกันทั้งทีมอ่ะตุ่มตำตุ่มตำและเจ้าอานาเซอร์ดูดีมากๆอาวุธก็ดูสวยงามน่าใช้มากๆโอ้ยสุดเกินส่วนเจ้าเลเวนนี่เราต้องพูดถึงมันไหม <laughs> คือผมก็พยายามจะเล่นมันแต่เล่นไปเล่นมามันไม่รอดจริงๆว่ะถ้าเกิดว่าไปไม่กลับแบบเนี้ยนะพิกโซนิคครับผม War Robots ครับพิจารณาหน่อย Ultimate Revenant ไปแล้วกลับได้นะอันเนี้ยต้อง feedback กลับไปแล้วล่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะครับผมมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างกับเจ้าอานาเซอร์ใน test นี้แล้วก็เจ้าลาวาเจอร์ที่ใช้อาวุธใหม่สุดยอดใช่ไหมล่ะก็มาคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอล